โตสัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุสาธุเด้อปู่ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้าน
ครับ
ค่ะมื้อนี้มาเฮ็ดพิธีนะคะมานี่ล่ะค่ะเพิ่นผู้ว่าให้มาบอกกล่าว ทั้งสี่ทิศเนาะค่ะของมหาเจดีย์เนาะค่ะ
ครับผม
ก็เฮ็ดตามปู่
ครับ
แต่งขัน19
ขัน 19
ธูป 19แล้วก็ขัน19นะคะพร้อมกับผลไม้หลากไม้ บอกกล่าว สี่ทิศนะคะ
บอกกล่าวสี่ทิศนะครับอยู่กำแพงแก้วครับ
พอมาจูมันผลไม้
นี่เขาเลย
ไม่ใช่นาทีเดี๋ยว
ผมไม่ตั้ง
ไม่รู้ควรเลยแบบ เจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านขอสอง เจ้าที่โลกบาททั้งสี่มีผู้ขามา คารวะมาบอกมากล่าวเด้อปู่เด้อขอให้สร้างมหาเจดีย์ให้แล้วให้เสร็จ แล้วก็ลูกหลานก็สิได้ เบิกทรัพย์สินเงินทองวันที่1 ธันวา
ครับแม่ครูครับ
ขอเบิกทรัพย์สินเงินทองเด้อปู่เด้อ
คุณพ่อสมจิตพร้อมกับ นะครับมา
แล้วก็ถวาย
ครับทำพิธี
ส้มถวายน้ำถวายสักการะ
จุดธูปบอกกล่าวสี่ทิศครับ ขอโชค
ทุกพระองค์ที่เทวดาอารักษ์อยู่ณสถานแห่งนี้ขอให้ดลบันดาลให้ลูกให้หลานได้เบิกทรัพย์สินเงินทองได้
1 ธันวาครับ
พร้อมกับจุดธูปมื้อนี้
โอ้จุดธูปเสี
แล้วจุดธูปเสี่ยงทายให้นำ
ยงทายพร้อมอ๋อรอลุ้นนะครับเด้อ
ชาวบ้านเนาะ จุดธูปเสี่ยงทายให้ FC นะ บอกกล่าวเด้อปู่เด้อคารวะพระ สุข พร้อมกับ ธูปเทียนกินธูปควันเทียนบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองให้ผู้ข้าสร้างขอให้สำเร็จสิได้ฉลองเร็วๆนี่ปู่ขอเบิกวันที่1โอ้ควรเนาะควร
สาธุสาธุครับ
ขอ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 
แม่ครู ครับคุณพ่อสมจิตนะครับ จุดธูป ขอโชคครับ
ควร เขียนให้มันแม่นๆแล้วปู่ใช้วันที่1อย่างเดียว ลูกให้หลานเพิ่นได้นำ จะได้สร้างนำเด้อปู่เด้อ เอาตอนนี้มามุมนี้
สี่โมงครับ สาธุครับ เดี๋ยวจะยินมาตามให้นะครับเด้อ เตรียมโชค
ตั้งใจกับปู่กับยังมันเลย
แม่ครูจุดธูปไว้
ลมมาก
จุดธูปเป็นหยังคือลม
เวลาจุดเนี่ยไม่ลมคุย บอกกล่าวเด้อปู่เด้อ ที่ว่าไปรักเป็นที่
รับเลย
จตุโลกบาลทั้งสี่มื้อนี้แม่ครูหอมหวน
ตรงนี้
พร้อมกับศิษยานุศิษย์ ขอ ร่วมกันสร้างกำแพงมหาเจดีย์ให้สำเร็จเด้อปู่เด้อบอกกล่าว สถานที่บัดนี้เปิด ทรัพย์สินเงินทองให้ลูกให้หลาน ให้ได้เฮ็ดได้สร้างถวาย
ครับเป็นทิศที่สอง ถวายผลไม้ครับ
ค่ะทั้งหมด <coughs> สี่ทิศเนาะค่ะ นี่เป็นทิศที่สองค่ะ
อยู่ด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ของ มหาเจดีย์
ที่ทั้งสี่ทิศเด้อปู่เด้อ พระภูมิเจ้าที่พร้อมกับจตุโลกธาตุทั้งสี่ พระองค์ ให้เงินทรัพย์สินเงินทองให้เด้อ
ก็พอดีเนาะค่ะที่แม่ครูจุดธูปเสี่ยงทายไว้
ที่ให้สำเร็จให้ได้ เฉลิมฉลองพ.ศ.
ครบสี่ทิศแล้วเนาะค่ะแตงโมก็จะไปส่องเลขธูปให้ FC ได้เบิ่งค่ะ
69 ขอให้สำเร็จเด้อปู่เด้ อคารวะ มาพร้อมกับ มหามา
เพื่อได้เสี่ยงโชค
ให้บอกกล่าวแล้วก็สิเด้อปู่เด้อบัดนี้เด้อ เฮ็ดให้ลูกให้หลานได้เฮ็ดได้สร้างอันนี้แล้ว
เป็นทิศที่สองค่ะเนาะค่ะ
ใกล้สิแล้วแล้วเด้ ได้90%แล้วเด้เนาะ
ครับผม
ค่ะ90% ว่าซั่นค่ะแม่ครูว่า
อยาก ของ
90% แล
เกิบกันถอดเกิบกั้น
วนี่แหละลูก
ทิศที่สองนะครับต่อไปเป็นทิศที่สองด้านตะวันออกเฉียงใต้
องค์กระเบื้อง ที่สอง
เฮ็ดไว้
ที่สอง เขาเอิ้น
บน
กำแพง
มีเรื่องของกำแพงแก้ว
กำแพงแก้วกำแพงเงินกำแพงทอง
จุดที่สามเนาะ
เป็น มุมที่สามของ ทิศตะวันตกเฉียงใต้ครับผม
แต่ว่าเห็นพระทุกพระองค์มีแต่70กับ70ไหมหยิบ
อืม
โอเค 70
โอ้
เห็นแต่70ไหม
ค่ะ
ครับ
ตามตาตามใจ
70ตำตาจำใจนะครับ
ค่ะลองมึงเด้อค่ะค่ะกับข้าวมื้อนี้เนาะค่ะ
สี่สี่มุมสี่เกียร์ สี่บอกมาบอกมากล่าวคารวะพญานาครากไม้เป็นสมเป็นน้ำเป็นไม้ อยากไปได้ฉลองปีนี้เร็วๆนี้เด้อปู่เด้อปีพ.ศ. 2569
สาธุสาธุครับ
พ.ศ. 69ขอให้สำเร็จ แล้วก็สิได้ฉลอง3 มื้อ 3 คืนนะปู่เด้อสาธุสาธุสำเร็จสำเร็จ อันนี้ มุมที่สี่แล้ว
มุมที่สี่นะครับ ตะวันตกเฉียงเหนือครับผมมุมที่สี่
จ้ะเดี๋ยวเบิ่งใบกล้วยมันใบกล้วยอีหยัง
ตีความ ครบแล้วตีความมันบ่ ตีความ บอกกล่าวเพิ่นโอ้ยจะเป็นเทียมหลายนะ เดี๋ยว
ทานไป
70อีกแล้วเนี่ย 74มุมที่เกียร์แล้ว
407ว่า4เกียร์นี่
บอกดูๆนี่คือสิถูก
เอาอยู่อายุยังนี่
นั่นน่ะ6อีกแล้ว
นานหก หก หกสอง ที่เท่าไหร่ รวมสาม
6 3
สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ครับจุดเป็นมุมที่สี่ครับตะวันทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับของ กำแพง
คารวะ
ของพระมหาเจดีย์
สัมมา
บุรี
ถวาย น้ำในของพระสงฆ์ เจ้า
จะพาไปรุ่นนะครับ
สถานที่
เด็กทูปเสียงไทาย ครับที่แม่ครูหรือว่าปู่ตานะครับ ไว้แต่ องค์ปู่แดงนะครับ
เอามาบอกมากล่าวเลยเด้อปู่ตาปู่ที่ปขาวพ่อพับ ปู่ที่เป็นพยาน ปู่ทุกพระองค์บัดนี้ไปว่าทรัพย์สินเงินทอง ลูกหลานทำให้ สาธุ สาธุ หาบอกกล่าวแล้วบัดนี้ เอาลั่นคองลั่นคองว่ะ สาธุ
สาธุ
ครับเสียงลั่นคอมรับโชคนะครับหลังจากแม่ครูจุดธูป เอามาจากสมจิตนะครับจุดธูปขอโชคนะครับ
เอาตัวดีบ่
หรือว่าบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าพูดนะครับ สี่ทิศสี่แก่นะครับอยู่กำแพงแก้วนะครับ
เอาตัวเดียว
สี่ทิศตะวันออกตะวันออกเฉียงเหนือตะวันออกเฉียงใต้
มันบ่ค่อยอยู่
ครับเราตะวันตกเฉียงใต้ตะวันตกเฉียงเหนือครับผม
ออกตกเหนือใต้สี่ทิศ
สี่ทิศ ครับผมสี่ทิศ
อีเดียมาอยู่แล้วอีเดียกำลังจอหัน
นั่นล่ะเพิ่นนี่
แต่ว่าโดดก้อนหันมันบินออกมัน
เพิ่นอันมาให้มานโศกมาน
ครับเป็นบรรยากาศนะครับ
อืมต่อบ่
เปลี่ยน เดี๋ยวมันแม่นบินออกนะมันโดดก้อน
น่าจะถามหามาเบิ่งบัดนี้
ค่ะไปเบิ่งรุ่นเลขธูปเนาะค่ะ
ตามเลย
เดี๋ยวก้อนหมอนมันแบบนี้
เบิ่งเลย หมอนั่น หมอนั่น
ยัง หากับศูนย์มาแล้วอีก
กับศูนย์มาแล้วครับผม
50เขียนชัด
ซ่าเนาะ
เขียนชัดเจนเลยเด้อพ่อพ่อเอ้ย
ขนาดรอบทิศยังบ่บ่เสีย
รอบทิศเดียวเพิ่นยังเพิ่นเฮ็ดซาๆเขียนซาๆเพิ่นเฮ็ดบ่คัก50แม่นบ่แม่นเลข5เด้เนาะ
ศูนย์นะครับ
เลข5เนาะ
ครับเลขห้า
เพิ่นนี่คือเลข 3
เดี๋ยวเหลือมันเป็นเลขสามหน่อยๆเนาะ
ตัวน้อยเป็นเลข3มันบ่เยี่ยม
มันใกล้เลขห้า
เออ
0330
เบิ่งไกลๆก็เลขสามระวังสามตัวหน่อยเนาะ
50นั่นเบิ่งไกลๆนั่นเป็นเลข3แต่ว่าเบิ่งนั่นเป็นเลข
ครับ
5คือเป็นจั่งซั้น
เบิ่งแบบไม่พูดไปเลขห้าอยู่
คือบ่ได้ชัดเจนปู นี่สิเป็นเลข4ตัวเด้อ
จ้า จ้า
เขียนสารแถมพร้อมแถมบนกับล่าง
ยำลายปูไม่รู้ไม่พูด
อย่าแถมเลยปูเอ้ยเอาตรงๆด้วย คันบ่ตรงลูกหลานบ่ได้เด้ยังมีแอบแฝงอยู่
เอาตรงๆเอาตรงๆก็สร้างเสยนะ
แม่น
ตัวเดียวโหลดดิ
สร้างเสียเพิ่นเขียนให้เลย
ตัวเดียว
145ตัวเดียว
145 ว่าซั่นเขียนให้แล้วหาคนบ่เห็นมันบ่
พอคนไหนแจ้งให้เรื่องก่อนเลย
หาเห็นก็เจ้าเอาแล้วก็เอามาปัวว่าติ
เออปาฏิหาริย์มีจริงยังว่านี่ล่ะสร้างเสยของแท้
อันนี้เป็นตำนาน ใหญ่เป็นตำนาน
จะได้ฉลองนะครับผมทาย
เลขหาเป็นนอน ครับนี่เป็นเลขทูป แม่คู่หรือว่าปูตานะครับพร้อมกับอาจารย์สมจิตนะครับจุดเสี่ยงโชคนะครับเพราะว่าจุดธูป สี่มุมสี่แก่นะครับเปิดโชค กำแพงแก้วนะครับหรือว่าพระมหาเจดีย์ปูรีนะครับ ครับเลขธูปเสี่ยงทายนะครับได้505นะครับเบิ่งอีกทีหนึงคล้ายๆ506นะครับมาเป็นกลายเป็น505ครับอ่ะ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วนะครับก็ขอให้โชคๆมันๆดำๆรวยๆครับคิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทองคิดอันใดก็ขอให้สมมาตรปรารถนาทุกประการเดี๋ยวแอดยิมสิไปตามนะครับคลิปสร้างเสยนะครับเมื่อกี้นี่ถือเครื่องลั่นนะครับเครื่องลั่นแตก3ตัวตรงๆนะครับอ่ะลงทุนบ่ฮอดพันนะครับแต่ว่าได้เงินเกือบเครื่องล้านนะครับเดี๋ยวสิไปทำคลิปสร้างเสยให้ว่างวดนี้เพิ่นได้ต่องวดตัวใดนะครับ
แตะ แตะให้มันสว่าง
ครับมาติดตาม ครับ ทองวดนะครับว่า
ค่ะ
สิได้ตัวใดนะครับกับสร้างเสยสำหรับเลขธูปเสี่ยงโชคมือนี้505 305นะครับเพราะว่าตัวบนที่แรงเป็นเลข3 เบื้องหนึงเป็นเลข5ข้างล่าง
ค่ะ อืม
เบื้องหนึงเป็นเลข6มันจะเป็นเลข5ครับไก่ไปไก่มาจะสลับไปสลับมาเอาที่แน่ๆก็คือ505นะครับอ่ะครับ FC ท่านใดได้เบิ่งคลิปนี้แล้วโชคๆมันๆลำๆรวยๆกราบขอสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ